สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำความรู้จักร้านชัยยานยนต์รถจักรยานยนต์มือ 2 เกรด A จังหวัดเชียงรายกันนะฮะ ที่ร้านจะมีรถหลายรุ่นเลยนะฮะ มีตั้งแต่ 110 cc ไปจนถึง 350 cc นะครับ ข้างหน้าร้านก็จะเป็น Honda Scoopy i นะฮะ ราคาไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ Vespa นะฮะ Yamaha Fino นะครับ Yamaha Grand Filano นะ Honda Wave นะครับ มีทั้ง 110i แล้วก็ 125i เลยนะครับ Yamaha Finn ก็มีทั้งล้อแม็กล้อซี่สตาร์ทมือนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเครื่องยนต์ 150 cc ขึ้นไปนะครับ มี GPX Drone Keyless นะฮะ PCX 160 cc นะครับ Yamaha NMAX นะครับ Forza 350 cc นะฮะ Scoopy i ตัวใหม่นะครับ มีทุกรุ่นทุกสีเลยนะฮะ สายคลาสสิกก็จะมี Honda Super Cub นะครับ Honda Click 125i ทั้งตัวใหม่ตัวเก่านะครับ ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาหน้าร้านนะฮะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอยู่นะฮะ ท่านไหนที่ต้องการผ่อนนะฮะ ทางร้านก็จะมีเจ้าหน้าที่สินเชื่อนะครับ คอยทำสัญญาให้กับลูกค้าที่ร้านเลยนะฮะ สัญญาอนุมัติรับรถนะฮะ ทางร้านก็จะมีการแนะนำการใช้งานรถและการบำรุงรักษานะครับสำหรับช่องทางออนไลน์นะฮะลูกค้าสามารถติดตามได้ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ หน้าเพจ Facebook นะครับ มี 2 เพจนะฮะ ร้านชัยยานยนต์รถมือ 2 เชียงราย แล้วก็เชียงรายรถมือ 2 ร้านชัยยานยนต์นะครับ มีไลฟ์สดอัปเดตรถเข้าใหม่ทุกวันเสาร์นะฮะ อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่องทาง TikTok นะฮะ มี 2 ช่องด้วยกันนะครับ ชัยยานยนต์เชียงราย แล้วก็ชัยยานยนต์_CR นะฮะ ร้านตั้งอยู่ตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย บนถนนเส้นเชียงรายเทิงนะฮะ เลยสะพานชัยนารายณ์มา 50 เมตรซ้ายมือนะครับ ก่อนถึงตลาดท่าสายนะฮะ ร้านชัยยานยนต์รถจักรยานยนต์มือ 2 เกรด A ออกรถไม่ยุ่งยากใช้บัตรประชาชนใบเดียวไม่ใช้คนค้ำประกันยังไงฝากติดตามด้วยนะฮะ